สวัสดีครับ เรื่องเล่าไทยในอดีต วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเรือนทรงไทยของคุณยายใจดีหลังเดิมครับ ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณยายที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ แล้วก็สาระความรู้เกี่ยวกับนิทานครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีจ้าหลาน
ผมเชื่อว่านะครับวัยเด็กของคุณยายแล้วก็ของพวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้มีการเติบโตมากับเรื่องเล่าหรือนิทานต่างๆ มากมาย ในความรู้สึกของคุณยายเนี่ยนิทานหมายถึงอะไรล่ะครับ
อ๋อ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนิทานเหรอ
ใช่ครับ
ยายชอบมากเลย สมัยเด็กๆยิ่งเข้าสู่วัยรุ่นสาวๆนะยิ่งชอบ ถ้าดูถึงด้านความหมายของนิทานเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เขาเล่าสืบต่อกันมา
อืมเป็นแบบว่าเล่าจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่แล้ว โดยเฉพาะสมัยเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะยายอ่ะ จะเป็นผู้นำในการเล่า
เอ๊ะสมัยวัยรุ่น
แต่ทีนี้มันมากเรื่องจน จะเอาเรื่องอะไร
คุณยายอายุเท่าไหร่นะครับ
สมัยวัยรุ่นนะยายก็ไปเริ่มอายุเกือบ15เนี่ย
อืม
เพราะว่าคนไทยอ่ะการเข้าสู่วัยรุ่นนะช้ากว่าพวกฝรั่ง
ครับ แสดงว่าในยุคนั้นนี่ก็มีการแบบว่าเล่านิทานกันเป็นที่นิยมกันมากเลยใช่ไหมครับคุณยาย
ใช่โดยเฉพาะเรื่องศรีธนญชัย
อืม เรื่องศรีธนญชัยนี่คือเกี่ยวกับอะไรเหรอครับคุณยาย
จะเป็นเรื่องการใช้ ปฏิภาณไหวพริบ ภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกว่ามีการโกงแต่โกงแบบผู้ดี
อ๋อ <laughs>
และยายก็เคยไปเล่นเรื่องศรีธนญชัยมาแล้ว
ครับคือนอกจากจะมีความหมายอย่างเช่นที่คุณยายเล่ามาว่านิทานต้องเป็นเรื่องที่บอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมก็อยากจะทราบอีกว่าแล้วนิทานแต่ละเรื่องมีการจัดประเภทหรือแบ่งหมวดหมู่ยังไงบ้างครับคุณยาย
คือสมัยก่อนน่ะนะเขามักจะเล่ากันมาแบบไม่ค่อยได้ จดบันทึกอะไรกันแต่ ยายคิดว่าแบบนั้นน่ะไร้สาระ มันควรจะต้องมีการจัด หมวดหมู่ประเภท และยายก็ ใช้สมองอันเลิศเนี่ยนะ จัดประเภทร่วมกับผู้นำของจังหวัด
ครับ
ปรากฏว่าก็จัดได้ประมาณ5ประเภท
มีอะไรบ้างเหรอครับคุณยาย
อยากฟังมากไหม
อยากมากเลยครับในวันนี้โอ้โหถือโอกาสมาเยี่ยมคุณยายนี่ก็คือ
แหม โชคดี
อยากจะฟังคุณยายเล่ามาก
โอเคถ้าผิดพลาดยังไงบอกได้นะเพราะตอนนี้ยายก็แก่ไปมากแล้ว
ยังหรอกครับคุณยาย
เพราะตอนนี้อีก 4-5 เดือนก็65จริงๆ
<laughs> โอ้
แต่ยายไม่นิยมกินหมากนะ
ครับ
อ้าวทีนี้จะเล่าตั้งแต่แรกๆก่อนเอาเป็นประเภทก่อนนะแล้วค่อยขยายความ
ครับผม ได้เลยครับ
ตีความแล้วค่อยไปแปลความอยากรู้รายละเอียดตอนไหน
โอเคครับ
เจาะได้เลย นิทานประเภทแรกเนี่ยนะ รอเรือต้องชัดเจนนะภาษาไทย
ครับผม
นิทานประเภทปรัมปรา
อืม
พวกนี้มันจะเป็นเรื่องยาวที่เล่ากันมาแต่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยรู้จักอะคำว่าปรัมปราเนี่ยนะบางทีเขาเรียกปรำปราปรำปรายายก็หมั่นไส้มาก
ครับ อ่านออกเสียงให้ถูกต้องยังไงนะครับคุณยาย
ออกเสียงไม่ถูกใช่ต้องออกเสียงว่าปรัมปรา
อ๋อ
แต่อย่ายากแต่อย่าลากเสียงว่าปารัมปาราไม่ได้ต้องเป็นปรัมปรา
ครับ
สั้น
แล้วประเภทของนิทาน
ๆแล้วอยากรู้ไหมว่าปรัมปราเป็นไง
อยากรู้ครับอยากรู้
เรื่องเล่าที่ค่อนข้างยาวบางทีก็แสดงถึงอิทธิฤทธิ ปาฏิหาริย์ ที่มีความน่าจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า impossible
อืมโกอินเตอร์อีกแล้วคุณยาย <laughs> แล้วนอกจากนิทานปรัมปรานี่ยังมีนิทานประเภทไหนอีกครับ
อ่ะหนึ่งนะ
ครับผม
สอง อาจจะมีนิทานท้องถิ่น
อืม
ซึ่งนิทานท้องถิ่นเนี่ย ยังจำแนกออกไปได้หลายหลายเพศ แต่เวลาจะขยายต่อ เดี๋ยวขอเลยไปประเภทก่อนนะ
ได้ครับผมได้ครับ
มีปรัมปรานิทานท้องถิ่น ต่อไปก็มีนิทานที่เกี่ยวกับสัตว์ก็มี แล้วก็มีเกี่ยวกับเทพนิยาย
อืม
ก็มี อ้าวนั่งฟังเฉยๆนับเปล่าได้กี่อย่างละ
หนึ่งปรัมปราสองนิทานท้องถิ่นใช่ไหมครับแล้วก็
แล้วก็ อย่านานเดี๋ยวยายลืม
อ่าสามนิทานที่เกี่ยวกับสัตว์
<laughs>
สี่คือเทพนิยายแล้วอย่างที่ห้าล่ะครับคุณยาย
แล้วมีนิยายเกี่ยวกับตลกตลกวงเล็บเปิดและปิดไว้นะเป็นนิยายตลกวงเล็บปนลามก
อื
แต่พูดคำว่าลามกเนี่ยมันไม่ค่อยจะดี
ม ครับ
ถ้าเราไปศึกษาต่อเขาเรียกขั้นลามกศาสตร์
<laughs>
พวกบรรดาศัพท์จุดๆๆทั้งหลายเนี่ยนะ
เป็นแบบลักษณะสองแง่สามง่ามใช่ไหมครับ
ใช่ จะสีงามก็ได้นะ
<laughs>
ทีนี้ หลานอยากรู้รายละเอียดของ นิทานประเภทไหนอ่ะเมื่อกี้ยายยังเล่าในส่วนละเอียดของนิทานท้องถิ่นมันมีอีกตั้งประมาณ 4-5 ประเภทนะ เพราะนิทานท้องถิ่นเนี่ยมันจะแยกได้เยอะ
อืม
แล้วแต่ถิ่นใครถิ่นมันเอ้ยมันไม่ได้สิไม่สุภาพเนาะ อย่างเช่นคำว่าถิ่นเนี่ยหมายถึงว่าถิ่นถ้าดูใหญ่ๆเช่นประจำภาคเช่น ยายมาจากภาคตะวันออก
อ๋อครับ
มักจะลงได้ฮีแต่ไม่ใช่ฮอนฮูกนะที่เป็นคำสร้อย แล้วก็ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคอีสานใช่ไหมครับคุณยายอืม
ใช่ ระวัง จะออกเสียงว่าอีสานกับอีสานต้องระวังแต่ไปสืบมาแล้วเขาต้องใช้สระอี
อ๋อภาคอีสาน
แล้วก็มีประจำภาคใต้
ภาคใต้ครับผม
นะ ภาคเหนือ ซึ่งยาย ได้ไปมาหมดแล้วเกือบทุกจังหวัดแล้วก็ออกสู่ต่างประเทศนิดหน่อยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่า เงินทองหายากแล้วก็หนีไอ้เจ้าโควิดตัวร้าย ยายมาจากจังหวัดที่ไม่มีโควิดนะ
แล้วก็นิทานท้องถิ่นเนี่ยครับที่ว่าแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆอีกมันมีอะไรบ้างเหรอครับคุณยาย
โอ้ยมีเยอะอย่างเช่น เกี่ยวกับคติสอนใจ ขอใช้เวลานิดหน่อยนะ <laughs> คติสอนใจก็มี เกี่ยวกับ อะไรนะ ที่มี อะไรหลานเคยพอรู้ไหม มีคติสอนใจ
ผม
มีเกี่ยวกับสัตว์ก็อยู่ในนี้มีเกี่ยวกับศาสนาก็มี
คุณยายยังจะพอจำได้ไหมครับว่าแบบนิทานคติสอนใจเนี่ยแบบลองยกตัวอย่างให้ผมฟังสักเรื่องหนึ่ง
ถ้าเอาส่วนใหญ่ที่เขาเล่ากันมา มักจะเป็นเรื่องสมมุติเช่น เต่ากระต่าย
อืมกระต่ายกับเต่า
ก็คือว่าที่เอาเต่าขึ้นมาก่อน เพื่อจะได้เห็นว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมารแต่ไม่ใช่บางคนบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นสมภาร
อ๋อ
ใช่ไหม เหมือนเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตาม
อืมก็ถือว่าเป็นการสอดแทรกคติคำสอน
ใช่แต่ขอโทษนะ แถวบ้านยายบางทีมีบอกว่า เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตาม ถ้าพบสาวงามให้รีบตามจีบ
โอ้ย
แต่ มีเด็กรุ่นใหม่ ทะลึ่งทะเลนตามวัยเขาเนาะเช่น ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะ
แต่ง
โอ้
แน่คนงามเขาแต่งสิครับคุณยาย
เคยได้ยินไหม ใช่จริงๆต้องคนงามเพราะแต่งแต่ไก่งามเพราะย่างคนงามเพราะโป้จริงๆชอบไหมขอโทษทีนะ ยายก็สมัยเด็กๆก็ค่อนข้างทะลึ่งทะเลนลามกจกเปไปนิดหน่อยขอโทษด้วย
ก็ถือว่านิทานคติสอนใจเนี่ยนอกจากที่ว่าจะได้เป็นสาระความรู้เป็นข้อคิดเตือนใจเนี่ยคือยังสามารถนำไปใช้กับชีวิตของคนเราได้ด้วยใช่ไหมครับคุณยาย
บางอย่างยายยังไม่ได้ยกก็มีนะเช่น
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
นิทานเกี่ยวกับ วีรบุรุษเนี่ย
อ๋อนิทานเกี่ยวกับวีรบุรุษ
แต่ยายเป็นผู้หญิงอยากจะบอกว่ามีนิทานเกี่ยวกับวีรสตรีก็มีเพราะว่าบุรุษหมายถึงผู้ชาย
อื ม ครับ
ถ้าสตรีก็หมายถึงผู้หญิงแล้วก็นิทานเกี่ยวกับศาสนาก็สำคัญ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับคุณยาย
แล้วก็มีนิทานที่ยายชอบตั้งแต่เด็กจนมาปัจจุบันนี้ก็คือ นิยายนิทานเกี่ยวกับ เรื่อง พูดผีปีศาจ
โอ้โหพอถึง
ตอนนี้ยายกำลังประทับใจมากดูทั้งวันทั้งคืนหลังที่ยายแบบ หยุดทำงานครั้งใหญ่ก็ยายก็มีหลวงเลี้ยงไม่เป็นไรนะคือเรื่องเกี่ยวกับผี
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
โชคลางเวทมนต์ไสยศาสตร์อาคม
โอ้โหอย่างเช่นอะไรบ้างครับคุณยาย
โดยเฉพาะอยากชวนหลานๆไปฟังของ The Ghost นะไม่รู้ใครเคยฟังมั่งมันได้ประโยชน์เยอะเลย กลัวแต่ก็ อยากจะฟัง
ครับ คือถือได้ว่าในสมัยคุณยายเนี่ยก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วหลานเชื่อไหม ว่าปัจจุบันเนี่ย ความเชื่อเรื่อง ผีปอบ
อืม
ผีกระสือ
โอ้โห นางตะเคียนนี่เป็นไหมครับ
เป็น
อืม
นางตานีรู้จักไหม
เอ๊ะนางตานี
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
อ๋อ
เขียวไปเขียวมา
หิ้วไปหิ้วมาอ๋อผมอันนี้ผมเคยได้ยินสมัยเด็กๆครับเรื่องผีตานีนี่เป็นเกี่ยวกับผีต้นกล้วยใช่ไหม
โอ้ยนี่ยายถนัดการเล่นมาก
โอ้โห
ขอเล่านิดนึงได้ไหม
ได้ได้ครับ
เกี่ยวกับผีนะเพราะปัจจุบัน หลานเชื่อไหมมันก็ยังมีอยู่นะ ยายมีอาสาสมัครวิ่งเข้าดงกล้วยนี่เรื่องจริงนะเล่าสู่กันฟัง แล้วก็จุดธูป2 ดอก
อืม
คนละ2 ดอกแจกกันไปกลางคืนนะต้องเล่นตี 3นะถึงจะสนุกถ้าเล่นทุ่ม2 ทุ่มไม่สนุกนี่เล่าจากเรื่องจริงนัดแนะเพื่อนวัยเดียวกันเสร็จแล้วเอาธูปเสียบหู
โอ้โห
จุดไฟจะแดงแวบๆแล้วก็ มือนึงก็ถือเทียนใต้คางไม่ใช่เอาน้ำมันพรายเนาะที่จริงก็กลัวมีสิ่งแอบแฝงแล้วยายก็เลย วิ่งกันกระเจิงไม่รู้ว่าเจออะไรด้วยก็ไม่รู้
อืมถือว่าในสมัยช่วงเด็กๆเนี่ยก็
ใช่
มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีแล้วก็การละเล่นต่างๆที่อาจจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องเล่าอย่างเช่นผีตานีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยาย
เรื่องโชคลาง ใช่ค่ะ
อืม พอพูดถึงเรื่องผีแล้วเราทั้งสองคนโดยเฉพาะผมนี่ก็ขนลุกนะฮะพูดถึงผีตานีเรื่องผีต้นกล้วยพอทีนี้ครับคุณยายย้อนกลับมาถึงเรื่องนิทานที่เกี่ยวกับวีรบุรุษหรือวีรสตรีไม่ทราบว่าคุณยายยังพอมีความทรงจำหรือยังพอจำเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานวีรบุรุษหรือวีรสตรีได้หรือไม่ยังไงครับ
เอาเฉพาะของไทยๆใช่ไหม
ครับผมเอาเฉพาะของไทย
ถ้าต่างประเทศก็มีนานาชาติก็มีนะงั้นเอาไทยๆก่อนไม่งั้นวันเนี้ยเล่าก็ไม่จบ
ครับ
เล่าไม่รู้จบมีนิทานประเภทเล่าไม่รู้จบเล่าซ้ำเล่าซาก
<laughs> อ๋อเป็นแบบลูกโซ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นก็มี
อืม
นะคะ ทีนี้ก็อยากรู้อย่างวีรบุรุษใช่ไหม
ใช่ครับคุณยาย
ถ้าจะเล่าสู่กันฟังค่อนข้างเป็นวิชาการอย่างเป็นพระร่วง ได้กล่าววาจาสิทธิ์อะไร
อืม อ๋อเอ๊ะอะไรดินดินนะครับคุณยายพูดถึงพระร่วง
ต่างๆ พวกนี้ หรือถ้าเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนะ
ขอมดำดินใช่ไหมฮะพูดถึงพระร่วงนี่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ แต่หลานเชื่อไหม ความหมายของคำเนี้ย ความเป็นจริงอ่ะขอมดำดินได้ไหม
อืมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องเรียนถามคุณยายให้ช่วยอธิบายให้หน่อยครับ
จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ดำดิน แต่ไอ้พวกเนี้ยมันแปลงตัวเก่ง
อ๋อ
แล้วก็ไปโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้เหมือนสมัยก่อนกองทัพไทยเนี่ยนะ มีจำนวนคนน้อยกว่าพวกพม่า
อ
โอ้ยตอนืนี้อาเซียนแล้วสิเนาะเขาเริ่มอยู่กัน
ม <laughs>
สมัยก่อนนี่ไม่ได้เลยนะเขมรลาวยวนอะไรพวกเนี้ย ตีกันสะบั้นหันแหลก นี่ใกล้ๆบ้านยายนี่ ยายก็ถืออาวุธปืนใครไม่เชื่อ ยายกิ่งมาทุกเรื่องแล้วโจรก็จี้แล้วรถก็ชนแล้ว นี่พามาได้ไปพบกับยมพบาลมาแล้วเขาบอกให้อยู่ต่อ
<laughs>
พูดแล้วแรงเหมือนโกหกเนาะ อยากรู้อะไรเดี๋ยวเจอกันรอบนอก <laughs> อ้าวทีนี้ แต่ที่ถึงไหนแล้ววะ
ขอมดำดินครับคุณยาย
อ้าว ขอมดำดินก็คือแบบว่า เขาจะสามารถปลอมตัวเก่งมาก สมมติว่าวันนี้แต่งชุดเป็นพวกพม่าวันหนึ่งมันก็แต่งเป็นพวก
อืม
เขมรที่จริงพวกเขมรห้ามเรียกเขมรนะให้เรียกว่ากัมพูชา เหมือนพวกคนจีนก็ห้ามเรียกว่าพวกเจ๊ก
อืม
เขาถือว่าเรียก จิกกระหม่อมเข้าใจคำว่าจิกกระหม่อมไหม
เป็นการเหมือนเหยียดเชื้อชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ดูถูกเหยียดหยามถ้าเราไปเรียกพวกเขมรขอแทรกนิดนึงนะเป็นความรู้ แต่หาว่าไงเลยละยายรู้เยอะแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวกระทำมา
อื ม
ถ้าเราเรียกพวกชนชาติเขมรเขาจะเรียกเราคนไทยว่าอิเสียมที่จริงมาจากแซม HIAM แซมสยามเนี่ยแต่มันจะเรียกภาษาง่ายๆว่า อิเสียมพวกเสียมเหมือน government พูดว่ากัดมันฟันสยามสมัยก่อนน่ะเราเริ่มหัดเรียนภาษาอังกฤษนะคะมันก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ทีนี้ ถ้าเป็นแบบพวกเราอาจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพระร่วงมีวาจาสิทธิ์
ครับ
แต่ถ้าเป็นไทยๆในด้านนิทานวีรบุรุษนะเราจะเห็นแบบไกรทองนี่เก่งมาก
อือหือไกลทองใช่ใช่อะไรนะที่ว่า
ใช่ไหม ขุนช้างขุนแผนก็ขุนแผนเก่งมากเจ้าชู้บรมโคตรเจ้าชู้
ไกรทองนี่ใช่แทงจระเข้ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
หลานเหนือยังไง
โอ้ยฟังคุณยาย
แต่ยายเราได้ทั้งวันทั้งคืนง่วงนอนก็เล่าได้
<laughs>
หลับไปก็ฝันละเมอเล่านิทานได้
ก็คือนอกจากที่ว่าวันนี้คุณยายจะได้อธิบายถึงความหมายของนิทานแล้วก็ยังมีประเภทของนิทานแล้วก็การยกตัวอย่างที่โอ้ว่าไปก็ช่วยทำให้หลานได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานต่อๆไปนะครับในการที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับนิทานไม่ว่าจะเป็นนิทานของต่างประเทศหรือแม้แต่กระทั่งนิทานพื้นบ้านไทยซึ่งหลานก็ต้องขอขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับ
อืม โอเคจ้า
ที่ช่วยกรุณามาให้ความรู้ที่ถือได้ว่าเป็นวิทยาการที่จะช่วยไปต่อยอดหรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของนิทานต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า